สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หัวข้อนี้คือคู่แท้พรหมลิขิตเนาะ มาดูกันนะคะว่าลักษณะคู่แท้นะคะ หรือคู่พรหมลิขิตก็ได้ ก็คือคู่ที่แบบจะต้องมาเจอกันอะเข้าใจไหมด้วยพรหมลิขิตนะคะ ด้วยกรรมก็ดีนะที่นำคุณและเขามาเจอกันแบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูกันนะคะว่าถ้าเป็นในเรื่องของคนวันศุกร์บ้างนะคะ คู่ของคุณจะมีลักษณะแบบไหนยังไงนะ มาดูกันนะคะ คู่แท้พรหมลิขิตนะคะ ก็คือคนที่คุณและเขาต้องมาเจอกันนั่นเองเนาะ มาดูซิจะมีลักษณะแบบไหนยังไงบ้างนะคะ มา ใบแรกคือใบที่2นะคะ แม่หมอไม่อ่านชื่อไพ่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวอ่านผิดนะ มาดูต่อนะคะ ใบที่36โอ้ ใบที่53นะคะ ใบที่18นะ แล้วสุดท้ายใบอะไรเอ่ย โอ้ ใบที่8นะ เดี๋ยวแม่หมอขอจัดไพ่นิดนึง เลื่อนนิดนึง มาดูกันนะคะ แม่หมอจะบอกอย่างนี้นะ คู่แท้พรหมลิขิตของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะเป็นคนที่มีลักษณะเซ็กซี่ เซ็กซี่มาเลยนะคะ เซ็กซี่กล้าได้กล้าเสียอยู่เหมือนกันนะคะ คนคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่า จะบอกว่ายังไงดีอะเซ็กซี่มีเสน่ห์น่าค้นหา เขาเป็นคนแบบนั้นนะคะ แต่ว่าฉลาดแกมโกงนะ จะมีในเรื่องของความฉลาดแกมโกง รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนแบบนี้เป็นต้น เป็นคนที่หาเงินเก่งแบบนี้นะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งแต่มักมัวเมาหรือลุ่มหลง คุณดูนะนี่ก็888 นี่มาทั้งหมดเลยนะเนี่ยนะคะ ราหูทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมนะคะ จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน แม่หมอต้องพูดอย่างนี้เลย จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน แล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบมีลูกเล่นแพรวๆเนี่ยเป็นคนแบบนั้นด้วยนะคะ มีเล่ห์เหลี่ยมถ้าบทจะลุ่มหลงอะไรลุ่มหลงมากเลยทีเดียวนะคะ ลุ่มหลงแบบหัวปักหัวปั๊มแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มักจะลุ่มหลงเกี่ยวกับเรื่องพวกวัตถุนิยมต่างๆนานานะคะ เสื้อผ้าหน้าผมของดีมียี่ห้อหรือของราคาแพงเนี่ยเขามักจะแบบลุ่มหลงหลงไหลในสิ่งพวกนั้น เครื่องประดับของหรูหราไม่ว่าจะเป็นเพชรทอง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามักจะหลง เป็นคนที่อาจจะชอบแต่งตัวดูให้ดูดีด้วยก็ได้นะคะ แต่งตัวดูแพงแบบนี้ด้วยก็ได้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะคะแต่คนคนนี้จริงๆแล้วเขามีบารมีนะ หรือมีในเรื่องของเงินนั่นแหละนะคะ เขาสามารถสร้างความมั่งคั่ง สร้างในเรื่องของการเงินได้ด้วยตัวเขาเอง ได้ด้วยปฏิภาณไหวพริบของเขาเอง คนคนนี้เป็นคนที่หลอกเขายาก นอกจากว่าเขาจะยอมให้คุณหลอกนะคะ เป็นคนที่หลอกยากมากๆจะเป็นแบบนั้นนะคะ เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยแบบตัวของเขาเอง มีตำแหน่ง มีหน้าที่ มีการงาน มีความมั่นคง มีความมั่งคั่งแบบนี้ คนคนนี้สำหรับบางคนบางท่านอาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลเหนือคนอื่นได้ด้วยนะ เพราะเขาเป็นไพ่ใบนี้เลย มีความยิ่งใหญ่ขึ้นมานะคะ อีกอย่างนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะ ไม่ว่าเขาจะอยู่สถานการณ์ใดนะ รูปแบบไหน เขาจะปรับตัวไปตามสถานการณ์แบบนั้นๆได้เลยนะ เรียกว่าพลิกแพลงเก่งอะ อย่างที่บอกเป็นพวกราหูอะ ราหูจะพลิกแกะแพลงเก่ง จะปรับตัวเก่ง จะเหมือนแบบ เปลี่ยนสีเก่งอะ เข้าใจไหมเพื่อให้แบบ อยู่รอดกับสถานการณ์หรือสังคมที่เขาอยู่แบบนี้ก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งความลุ่มหลงมัวเมาจริงๆนะ คนคนนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะบอกว่ายังไงดีอะ ในเรื่องของความรักนะ ในเรื่องของความรัก คนคนนี้ก็มักจะเจอรักซ้อน หรือว่าคนคนนี้ชอบมีรักซ้อนก็ได้นะ มักจะเป็นแบบนั้นนะคะ รักซ้อนรักที่ปิดบังหรือรักที่ไม่เปิดเผย แบบนี้เป็นต้น กว่าเขาจะมาเจอกับคุณเขาก็อาจจะแบบมีความรักเยอะแยะมากมาย หรือก็แล้วแต่สถานการณ์นะ บอกได้ไม่หมดหรอกแต่มันเป็นประมาณนี้ก็แล้วกัน นะคะ ส่วนใหญ่คนคนนี้นะคะ เวลาใช้เงินจะหมดเปลืองไปกับคนรอบข้าง อย่างที่บอกนั่นแหละ เขามักจะหลงไหลลุ่มหลง อะไรแบบนี้ ถามว่าเป็นสายเปย์ไหมใจใหญ่พอสมควรเลยนะ เป็นราหูเนี่ย ราหูคือดาวเจ้าพ่อนะคะ ดาวเจ้าพ่อคือดาวใจใหญ่ สายเปย์ สายทุ่มแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ เป็นคนที่ชอบในเรื่องของการอธิษฐานคนคนนี้นะคะ บางบุคลิกจะดูเหมือนอ่อนโยนนะ บางบุคลิกจะดูเหมือนแบบไม่มีอะไร แต่จริงๆร้ายอยู่นะ <laughs> ร้ายอยู่นะ นี่ราหูนะคะ จะเป็นคนที่ดูเซ็กซี่นั่นแหละ เซ็กซี่แบบออก เขาจะออกแนวหน้าตาร้ายๆนิดนึงนะ จะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่มีเสน่ห์มาก ต้องบอกเลยว่ามีเสน่ห์มากนะคะ เป็นที่หลงไหลหรือเป็นที่ลุ่มหลงด้วยก็ได้นะคะ แต่จะเป็นคนแบบนี้ ไม่ได้เป็นคนอ่อนอะเข้าใจไหมไม่ได้ มีเสน่ห์แบบอ่อนหวาน แต่เขามีเสน่ห์แบบ 1น่าค้นหา 2ดูลึกลับ 3ดูเฉลียวฉลาด ดูแกมโกง ดูอะไรเป็นแบบนั้นไป นะคะ อีกมุมหนึ่งคนคนนี้ก็อาจจะชอบสวดมนต์ด้วยก็ได้นะมันก็ไม่แปลกหรอกใช่ไหม ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือในเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐาน ชอบอธิษฐานนั่นอธิษฐานนี่แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนก็คือชอบสวดมนต์ด้วยแหละ แต่ก็คือเหมือนเขาแบบคนเราอะเนาะ มันไม่มีใครขาวสนิทหรือว่าดำสนิทอะไรเงี้ย บางครั้งก็คือยังมัวเมาลุ่มหลงอยู่กิเลสตัณหาอยู่ แต่ถามว่าชอบสวดมนต์บ้างไหมก็ชอบสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ <laughs> แต่ก็ยังหลงอยู่ ก็จะเป็นแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกัน นะคะ เป็นคนที่แม่หมอมองว่าเขาอาจจะเป็นแฝด มีแฝดก็ได้ หรือถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบมีคนอยู่กับเขาตลอดเวลา คือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่คนเดียวก็ได้ไหม เหมือนแบบจะต้องมีเพื่อนซีหรือมีแบบอะไรติดตัวติดกันน่ะ อยู่เหมือนกันตลอดเวลา เนี่ยเขาจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ คู่แท้พรหมลิขิตนะจะเป็นยังไงอีกนะคะ คู่แท้พรหมลิขิตของคนที่เกิดวันศุกร์ โอ้ ใบที่56นะคะ นี่ ใบที่79 ใบที่46 59 แล้วก็ใบที่52 โอเค มาดูกันเลยนะ เริ่มตั้งแต่ใบแรก ใบแรกเนี่ยนะคะ บ่งบอกถึงคนคนนี้เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เป็นคนที่ชอบศึกษาชอบเรียนรู้ เป็นคนที่มีสติปัญญา มีอำนาจบารมี แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นที่ยอมรับนับถือของสังคมแบบนี้เป็นต้น นะคะ เป็นคนที่เอาตัวรอดได้ด้วยสติปัญญาของตัวเอง คนคนนี้มีทั้งสติปัญญาและไหวพริบนะ ปฏิภาณไหวพริบ ความฉลาด ความเอาตัวรอดแบบนี้ เอาตัวรอดได้อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ หน้าสิวหน้าขวาน น่ากลัวอะไรก็ตามแต่คนคนนี้จะเอาตัวรอดได้ จะเป็นแบบนั้นเนาะ คนคนนี้สามารถ ทำได้ ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีเพื่ออำนาจแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ อีกอย่างหนึ่งเขาต่อสู้กับปัญหามามากมายหลายรูปแบบอะคนคนนี้เป็นแบบนี้กว่าที่จะยิ่งใหญ่กว่าที่จะมีอำนาจได้เนี่ยเขาก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันแบบนี้ แต่ไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของบารมีมาหลายใบนะ คนวันศุกร์นะคะ คนเนี้ยนะไพ่เกี่ยวกับบารมีมาหลายใบเหมือนกัน หน้าตาเนี่ย ถามว่าสวยหล่อไหมมีบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะจะ ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยหล่อสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยหล่อสักเท่าไหร่แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ จะออกแนวแบบ จะพูดว่ายังไงดีอะ สวยแบบเซ็กซี่มันจะออกมันเป็นแนวหน้าแบบ light เซ็กซี่นิดๆอะเข้าใจไหมถ้าเป็นดาราถ้าเป็นตัวละครก็คือเป็นนางร้ายอะอะไรอย่างนั้นอะถ้าหล่อหล่อแบบตัวโกงอะเข้าใจไหมอาจจะหล่อแบบนั้นอะมันจะเป็นแบบนี้ได้นะคะ มีไพ่ใบที่46มาด้วยนะคะ ไพ่นี้ก็เป็นไพ่เสน่ห์อีกเหมือนกันนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะทำอะไรก็จะเป็นที่จับตามอง เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนที่มาจีบเยอะ มีคนมาชอบเยอะ สิ่งที่จะบอกคือคนคนนี้เขามีออร่า มีออร่า มีความโดดเด่นนะ เขาเป็นที่รักของผู้คนแบบนี้ แต่ชีวิตของเขาเองมักไม่อยู่นิ่งหรอกนะ มักไปนู่นไปนี่หรือทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งเฉย ไม่ชอบอยู่เฉยๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ มีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เป็นคนเก่งแหละ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในตัวเอง มีชีวิตที่ก้าวหน้ารุ่งเรืองด้วยความสามารถของตัวเอง เนี่ย ประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถของตัวเอง แต่คนคนนี้กว่าอย่างที่แม่หมอพูดไปแหละ กว่าจะยิ่งใหญ่กว่าจะประสบความสำเร็จเขาผ่านอะไรมาเยอะ บางครั้งชีวิตแทบแบบไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้เลยอะอะไรแบบเนี้ยแต่เขาก็สามารถผ่านมันมาได้หรือยิ่งใหญ่ได้อะเป็นแบบนั้นนะคะ มาดูอีก5ใบสำหรับนี้เนาะ มาดูกันนะคะ คู่แท้พรหมลิขิตของคนวันศุกร์ ใบที่13 โอ้ 78 เกี่ยวกับอำนาจมาอีกแล้วนะคะ ราหู ใบที่6ใบที่57นะคะ แล้วก็ใบที่15 โอเคแหละ แหมหลากหลายเหลือเกินนะ คนคนนี้นะ บทจะจิตใจแบบ บทจะมีเมตตา <laughs> เขาเรียกว่าบทจะมีเมตตา เขาก็มีเมตตานะคะ มีเมตตาจิต รักสัตว์ แบบนี้บางคนรักสัตว์นะคะ ได้ด้วยนะคะจิตใจอ่อนโยนแบบนี้เป็นต้นนะคะ บางช่วงบางเวลาก็คือแบบชอบช่วยเหลือนะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของพรสวรรค์เช่นกันนะคะ บทจะจิตใจดีก็จิตใจดี อย่างว่าแหละมันก็ขึ้นอยู่สถานการณ์ แต่ส่วนมากแล้วคนคนนี้เป็นคนที่อย่างที่บอกเนอะ เหมือนชีวิตเขาผ่านอะไรมาเยอะอะ เขาค่อนข้างแข็งแกร่งกับชีวิตเขามากๆ ถามว่าเขามีเมตตาไหม เขาก็มีเมตตา แต่มันเป็นบางช่วงบางโอกาสนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบ ออกบ่อยนักอะในเรื่องของเมตตาเข้าใจไหมเหมือนกับชีวิตเขาอะบากบั่นเพียรต่อสู้เพื่อความสำเร็จเพื่อชัยชนะหรือเพื่อความยิ่งใหญ่อะเขามักจะเป็นคนที่ทะเยอทะยานนะเกี่ยวกับในเรื่องแบบนั้นมากกว่า จะไม่ค่อยมากระหนุงกระหนิงมาหวานมาเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นเขาจะไม่ค่อยเป็นแบบนั้น นะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบบังคับด้วยก็ได้นะเนี่ย ชอบบังคับหรือถูกบังคับ <laughs> ได้หมดเลย มีดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์ขึ้นมาเป็นคนที่ชอบของสวยงามนะคะ ชอบความสวยงามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมาเต็มอย่างว่าแหละราหูก็มาดาวพระศุกร์ก็มาจะเหลืออะไรนะคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงไหลมากๆไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของออร่าได้ด้วย ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ คนคนนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะมีคนชื่นชม มีแต่คนรัก มีแต่คนมาจีบ มีแต่คนมาชอบ แบบนี้เป็นต้น นะคะ แต่อย่างที่บอกนะเขาไม่ใช่จะเป็นคนที่สวยหวานหล่อหวานหล่อแบบอ่อนโยนอ่อนหวานอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ดูทรงพลังมากกว่า จะดูทรงพลังดูมีอำนาจมากกว่า มีใบที่ 78 มาด้วยนะคะ บ่งบอกถึงในเรื่องของอำนาจ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะ เขาอย่างที่บอกก็แหละ เขายอมแลกทุกอย่างได้ หรือกล้าที่จะทำนะ กล้าที่จะทำเพื่อความสำเร็จ นะจะเป็นแบบนั้นเลยนะ บางทีอาจจะออกแนวอิทธิพลไหมเป็นผู้มีบารมีไหมหรือนักเลงนิดๆก็ได้ หรือเป็นคนที่มีคนยำเกรงแบบนี้ จะเป็นแบบนั้นนะคะ หาเงินได้เยอะนะ แต่ก็ใช้เงินเก่งอย่างที่บอกอะหมดเปลืองไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็จะสามารถหากลับมาได้อีกเช่นกัน เขาเป็นคนแบบนั้น ไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของบารมีเช่นกันนะ มีคนรู้จักมากคนคนนี้ นะคะ มีหัวกะโหลกห้อยหัวกะโหลกนะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าคนคนนี้สามารถหลงผิดหรือกระทำสิ่งที่ผิดได้ เพื่อความยิ่งใหญ่เพื่ออำนาจ เพื่อความสำเร็จของตัวเองแบบนี้นะคะ ไพ่ใบที่ 13 นะ ก็บ่งบอกถึงบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารได้นะ <laughs> นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดหรือการสื่อสารนะเรื่องบางเรื่องไม่พูดจะดีกว่านะ ก็จะเป็นประมาณนั้น ให้ระวังคำพูดของตัวเอง คนคนนี้คำพูด บางครั้งอาจสร้างปัญหาได้นะ มาดูกันต่อนะคะมาดูอีกหนึ่งสำรับดีกว่านะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ คู่แท้ลักษณะคู่แท้พรหมลิขิตของคนที่เกิดวันศุกร์ นารายณ์ทรงสุบรรณ หนุมานกับนางเบญจกายเป็นคนชอบบังคับหรือเปล่าเนี่ยบังคับข่มขู่ขู่เข็นอย่างว่าเนาะเขาให้อิทธิพลขึ้นมาเยอะนะ ให้อิทธิพลขึ้นมาเยอะมีพระแม่ธรณีพระนางสีดาแล้วอะไรอีกมาดูกัน โอ้พระพายเป็นคนเร็วเป็นคนที่ไปเร็วมาเร็วทำอะไรรวดเร็วมากๆนะคะเฉลียวฉลาดนะเฉลียวฉลาดคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วปราดเปรียวก็ได้นะถ้าจะหมายถึงนะคะ เป็นคนที่ปราดเปรียวเป็นคนที่อย่างที่บอกเนาะ เขาจะไม่ค่อยอยู่เฉยสักเท่าไหร่นะคะ ไปนั่นมานี่คิดจะไปไปเลยคิดจะทำทำเลย จะเป็นแบบนั้น นะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอารมณ์มักเปลี่ยนแปลงเร็วอ่ะขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ จะเป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกัน นะคะ เป็นคนบทจะหนักแน่นก็หนักแน่นนะคนคนนี้ เขาค่อนข้างที่จะบางทีอย่างที่แม่หมอบอกแหละเขาหลายอารมณ์หรือว่าหลากหลายได้เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์บางช่วงบทเขาจะนิ่งเขานิ่งเลยนะเขาหยุดชะงักเลยอ่ะเข้าใจไหมเหมือนแบบลมกำลังพัดแรงอยู่ๆหยุดกึกอ่ะเป็นแบบนั้นได้ด้วยนะอารมณ์เขาเป็นแบบนั้นได้ด้วยคือเปลี่ยนแปลงแบบลัดนิ้วมือเดียวเท่านั้นเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงแล้วเปลี่ยนเป็นอีกอารมณ์นึงแล้วเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะคะบทจะดูเป็นคนที่มีเหตุมีผลบทจะดูเป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มีหลักการก็ได้บทจะเป็นแบบนั้นก็เป็นได้เลย เข้าใจไหมคืออารมณ์เขาอะค่อนข้างที่จะปรับเปลี่ยนไปรวดเร็วบทที่จะละเอียดละเมียดละไม เขาก็ทำได้ แต่คนคนนี้เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งอยู่นะ แก้ปัญหาต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมเลยก็คือจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีสติปัญญานั่นแหละไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเขามักจะเอาตัวรอด ได้เขามักจะผ่านมันไปได้ด้วยปฏิภาณไหวพริบแล้วจิตใจของคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเลยคนหนึ่งนะคะเขามีวาสนามีบารมีมามากอยู่นะมีไพ่ นารายณ์ทรงสุบรรณขึ้นมาเนี่ยนะคะเวลาชีวิตเขาขึ้นสูงขึ้นสูงสุดเลยแต่เวลาชีวิตจะดิ่งสุดดิ่งสุดเลยตกสุดเลยจะเป็นแบบนั้นนะคะ ชีวิตเขาอาจจะพบกับความไม่คาดคิดอยู่เสมอๆแบบนี้ก็ได้ มันอยู่เนื่องจากเวรกรรมที่ทำเนาะเพราะสิ่งที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นพวก หลงผิดได้ง่ายอ่ะหลงผิดได้ง่ายจะเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นไพ่จักรพรรดิเวลาขึ้นสุดจริงๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเหมือนกับอย่างนี้นะคะเขาเป็นคนที่ทำดี บุญจะส่งผลเร็ว บุญจะส่งผลให้ขึ้นสุดเลยแต่ถ้าทำชั่วบุญจะดึงให้ลงต่ำสุดเลยเขาเป็นอย่างนั้นได้นะคะ เวลาขึ้นสุดเวลาต่ำต่ำสุด เป็นแบบนั้น คนคนนี้เนี่ยงานที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศอะไรพวกนี้ก็เหมาะนะเขาเป็นคนเก่งนะเขาสามารถทำได้หลายๆอย่าง มาดูกันต่อค่ะ ลักษณะคู่แท้พรหมลิขิตของคนวันศุกร์ มาดูกันจะเป็นยังไงอีก โอ้ทศกัณฐ์ออกรบ พระขันธกุมารพระกฤษณะกามเทพนะเป็นคนหลงไหลเรื่องเกี่ยวกับความรักจริงๆเลยอะนะคะ ชอบเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆมัวเมาลุ่มหลงด้านความรักอย่างนี้เหรอ นะก็จะเป็นแบบนั้นนะคะมีกามเทพขึ้นมานะ เรื่องความรักมักเปลี่ยนเร็วก็ได้นะอันเนี้ย ตกหลุมรักง่ายอ่ะคือเป็นคนที่ตกหลุมรักคนง่ายถูกใจคนง่ายเข้าใจปะ เป็นอย่างนั้นแต่มุมดีคือเป็นคนที่แบกรับภาระเก่งนะ <laughs> คนคนนี้คือเขาถึงได้สามารถเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้ไงคนที่จะเป็นใหญ่ได้เนี่ยคือหนึ่งแล้วต้องมีในเรื่องของความหนักแน่นเด็ดเดี่ยวแล้วก็เป็นคนที่สามารถแบกรับอะไรหรือแบกรับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วคนคนนี้เขาก็ทำได้เขาเป็นแบบนั้นปัญหาอันหนักหน่วงปัญหาอันใหญ่หลวงอะเขาสามารถแบกรับได้ แต่ต้องรองรับอารมณ์เขาได้ด้วยบางครั้งถ้าโมโหหรือโกรธขึ้นมานะโอ้โหแบบ ภัยพิบัติเกิดขึ้นเลยอะมันเป็นแบบนั้นได้เลยคนคนนี้โกรธเวลาโกรธจัดโกรธแรงมากนะ โกรธแรงมากทุกอย่างล้างผลาญพังหมดอ่ะ เขาเป็นถึงขั้นนั้นเลยนะเป็นได้นะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีอาวุธอะไรเอาออกมาสู้หมดอ่ะ งัดออกมาหมดอ่ะจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะคะ แล้วเป็นอะไรที่แบบไม่ยอมเลยนะคะ แตกเป็นแตกพังเป็นพังเอาให้ถล่มทลายกันไปข้างหนึ่งเลยแบบนี้เป็นต้น เวลาโหดอะโหดมาก เป็นคนเหมือนแบบถ้าเวลาโมโหร้ายหรือโหดร้ายจะโหดมากเลย แล้วไม่ยอมแพ้คนไม่ยอมแพ้ใครทั้งนั้นจะดึงดันดันทุลังมาก อย่างว่าแหละเขาเป็นไพ่พวกเนี้ย78อ่ะ78นี่เป็นเลขคู่มิตรใหญ่นะ เกี่ยวกับพวกเจ้าพงเจ้าพ่ออย่างนี้เนาะ ราหูขึ้นมาแบบนี้เป็นต้น นักเลงกับเจ้าพ่อมาเจอกันเนาะ ราหูกับเสาอ่ะนะคะ นั่นแหละนะ เขามักจะเป็นคนแบบนี้ กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยไม่ไว้หน้าคนไม่กลัวหน้าใครทั้งนั้นน่ะนะ เวลาเขาลึกจริงๆไม่ต้องเวลาโมโหหรอกลึกๆจริงๆเขาก็เป็นคนแบบนั้น เป็นคนที่มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เด็กนะ คนคนนี้หรือเก่งมาตั้งแต่เด็กก็ได้ เสียงเพราะหรือเปล่าไม่รู้นะ เสียงเพราะร้องเพลงเพราะแบบนี้ก็ได้นะ หรือจะพูดเพราะเป็นอันใดอันหนึ่งได้นะคะหรือเป็นคนที่ มีเสน่ห์ไหมในเรื่องของคำพูดหรือในเรื่องของเสียงร้องอะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ อ่ะมาดูกันต่อ อีก5ใบสำหรับนี้มา คู่แท้พรหมลิขิตของคนที่เกิดวันศุกร์ พระนางสุพรรณมัจฉา พระแม่โพสพ พระแม่คงคา โอเทพพระศุกร์มาอีกแล้วจ้า ชอบจริงๆเลยนะเรื่องแบบทั้งโลกเนี่ยกิเลสมัวเมาลุ่มหลงอะไรเงี้ยชอบ <laughs> นะคะ เขาจะชอบความบันเทิง อะไรที่บันเทิงเริงรมย์เนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะชอบมาก นะคะ เขาเป็นประมาณนั้นแหละ หรือไม่ก็สถานที่อะไรก็ทำให้มันสุขกายสบายใจ พวกเนี้ยจะได้หมดเลยนะคะ จะได้หมดเลย เป็นคนรวยนะเนี่ย เป็นคนมีเงินน่ะนะ เป็นคนที่มีเงินมีทรัพย์มีฐานะ หรือหาเงินได้เยอะ หาเงินได้เก่ง คนคนนี้สามารถสร้างได้ทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เขาอาจจะไม่ได้เกิดมาแบบบ้านรวยนะ แต่เขาอาจจะรวยด้วยตัวของเขาเอง ฝีมือของเขาเอง เพราะเท่าที่แม่หมอดูคือคนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งนะ อย่างว่าแหละคนเราอ่ะ มันไม่ได้แบบมีใครดีหรือ perfect ไป 100% มันก็ต้องมีส่วนดีบ้างหรือส่วนไม่ดีบ้างเนาะ มุมที่เขามองโลกในแง่ดีเขาก็มีนะคะ มุมที่จะแบบเมตตาคนเขาก็มี ไม่ใช่ไม่มีนะ เมตตาสดใส มองโลกในแง่ดี อะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าอะไรอ่ะ มีความร่าเริง มีความน่ารักในตัวเอง <laughs> มีมุมนี้เหมือนกันนะ มีมุมนี้เหมือนกันออกมาสุดท้ายเลย แล้วก็แต่บางคนก็คือ อย่างว่านะพอถึงจุดหนึ่งอาจจะใช้ชีวิตเรียบง่ายก็ได้มาอย่างว่าแหละคือชีวิตเขาผ่านอะไรมาเยอะจริงๆนะผ่านอะไรมาเยอะจริงๆสุดท้ายท้ายสุดชีวิตเขาอาจจะวางทุกอย่างเลยก็ได้นะสำหรับคนคนนี้นะคะเพราะใบสุดท้ายของสำรับนี้นะเป็นหนีนุ่งขาวห่มขาวเลยนะคะมันเหมือนกับว่าพอสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ มันเอาอะไรไปไม่ได้เนาะชีวิตคนเราเขาอาจจะเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตแบบนี้ก็ได้เลยทำให้ทุกอย่างรู้สึกว่า ปลงบ้างอะปลงบ้างวางบ้าง <laughs> เข้าวัดบ้างอะไรอย่างนี้อ่ะมาดูกันไพ่ไปไหนแล้วเนี่ยอ่ะพิคเนต อ่ะมาดูปิดท้ายด้วยพระพิคเนตแล้วกันนะสำรับใหญ่นะคะ มาดูกันว่าจะบอกอะไรนะคู่แท้ลักษณะคู่แท้ของคนวันศุกร์หรือคู่พรหมลิขิตอะที่มันต้องมาเจอกันนะเนาะมาดูกันนะคะ Openness Protection Promise of the Future Joy แล้วก็โอ้ Energetic Movement แน่นอนคนคนนี้มีพลังมากมีพลังงานมาก นะคะพลังงานที่จะทำนั่นทำนี่กระตือรือร้นกระปี้กระเป๋าเป็นคนค่อนข้างแข็งแรงนะคนคนนี้นะคะ แข็งแรงสดชื่นกระปี้กระเป๋าที่จะทำนู่นทำนี่นะการเงินก็หมุนได้คล่องดีมากๆเลยคนคนนี้ คนคนนี้เขาเรียกว่ารู้จักวางตัวต่อสถานการณ์ต่างๆนานาถ้าสถานการณ์อะไรที่มันวุ่นวายมากๆหรือว่าบางครั้งถ้าเกิดว่ายังไม่ควรแก้ไขหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเขาจะนิ่งเลยนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแบบเนี้ยเขาเป็นคนที่มีปัญญา นะคะมีปัญญาแบบนี้เป็นต้น รู้จักที่จะเปิดใจนะคะ รู้จักที่จะเปิดใจคนคนนี้จริงๆแล้วดูแล้วเหมือนจะไม่รับฟังใครนะแต่จริงๆแม่หมอมองว่าเขาเปิดใจที่จะยอมรับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่ายอมรับความคิดเห็นของคนอื่นนะคะให้โอกาสและให้อภัย เป็นแบบนี้ด้วย เป็นคนที่มองการไกลและมีวิสัยทัศน์มากๆเหมือนกับว่าเขามีวิสัยทัศน์มากนะอย่างเช่นเขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยทำธุรกิจอันนี้รวยแน่รุ่งแน่เส้นทางแบบนี้ต้องชีวิตต้องเดินแบบนี้ชีวิตต้องทำแบบนี้เหมือนเขาจะรู้หมดอะแต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำนะแต่ถามว่าเขารู้ไหมเขารู้หมดมันเหมือนกับว่าเขามีวิสัยทัศน์อย่างที่บอกไปเขามองการไกลเขาจะเหมือนคนมองเห็นอนาคตเข้าใจปะ เป็นแบบนั้นได้ด้วยนะโคตรเก่งเลยอะคนนี้เก่งนะคะแต่เสียอย่างเดียวนะไปชอบไปทางสายแบบมัวเมาลุ่มหลงสายทางโลกไปเยอะเนาะ อ่ะโอเค ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะลืมบอกคนคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกันกับคุณมากๆหน่อยนะอาจจะแตกต่างกันด้วยรูปลักษณ์สันฐานหรือว่า สีผิวก็ได้อะหรือว่าสัญชาติก็ได้อะแต่มันจะมีความแตกต่างกันแหละ หรือจะเป็นอายุก็ได้ นะคะ แต่ก็เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะลงตัวกันดีอยู่เหมือนกันนะอ่ะโอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ